ผมว่าเราเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับมีคนไม่พอใจมีคนไม่สบายใจมีคนแนะนำมาเราก็ต้องฟังแต่ขอให้ติชมอย่างเป็นการสร้างสรรค์มากกว่านะครับเป็นการคุกคามนี่ก็คงต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
ซึ่งท่านเปิดเผยว่า โดน
เห็นได้ทราบอยู่ครับก็เป็นตามกฎหมายครับผมว่าเราเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับมีคนไม่พอใจมีคนไม่สบายใจมีคนแนะนำมาเราก็ต้องฟังนะครับ แต่ขอให้ติชมอย่างเป็นการสร้างสรรค์มากกว่านะครับเป็นการคุกคามนี่ก็คง ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะครับ ยังไม่มีการสั่งผมเชื่อว่าทีม รักษาความปลอดภัยได้ดูดีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดต้องมีการเพิ่มเขาก็จะเพิ่มเองครับที่ผมลงไปพื้นที่มาเมื่อวันเสาร์ เกี่ยวกับเรื่องของการ ติดตามงานที่ EEC นะครับท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3 มีการล่าช้าอย่างมากเกิดขึ้นก็ให้ ทางรัฐมนตรีท่านไปกำกับดูแลว่า อย่าให้ มีการล่าช้าแล้วก็ให้เป็นไปตามที่สัญญาไว้ว่าจะ มีการทำได้ตามกำหนด แล้วก็เป็น ข้อคิดให้กับรัฐมนตรีท่านอื่นว่าถ้าเกิดมีงานของรัฐ ล่าช้าให้ติดตามอย่างใกล้ชิด นะครับให้ไล่ ดูผู้รับเหมาว่าอย่าให้มีการล่าช้าเกิดขึ้น อย่าเข้าใจเขามากเกินไปนะครับเราเป็นผู้พิทักษ์ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้น การล่าช้าของงานเนี่ยส่งผลต่อการ พัฒนาประเทศอย่างใหญ่หลวงเพราะฉะนั้นให้ ดูแลตรงนี้ให้ดีๆ <coughs> มีการตั้งคณะกรรมการ ดูแลเรื่อง PM 2.5 ซึ่งเราก็จะเข้าสู่ฤดู PM 2.5 แล้วครับตรงนี้ท่านรองนายกและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ ท่านเป็นประธาน แล้วก็แต่งตั้งคณะกรรมการย่อยเพื่อดูแลทางด้าน EEC เพื่อแก้ไขปัญหาเร่งรัดต่างๆในพื้นที่ EEC นะครับโดยมีท่านสุริยะเป็น ประธานแล้วก็ท่านเลขาธิการ BOI เป็นเลขามีการสั่งการเรื่องเหมืองโพแทสนะครับซึ่งโพแทสเซียมถือว่าเป็นสารตั้งต้นที่สำคัญของการทำปุ๋ยเคมี นะครับแล้วก็ประเทศไทยมีโพแทส มากเป็นอันดับ2ของโลกรองจากแคนาดา สารนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น ได้สามารถขุดเจาะมาแล้วสามารถนำไปขายได้ให้ราคาได้ดีในต่างประเทศมีความต้องการสูงที่ประเทศจีน ปัจจุบันนี้มี ผู้ได้รับสัมปทานแล้ว3รายแต่ว่ายังไม่มีการดำเนินงานเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ให้ไปเร่งรัดว่าต้องมีการดำเนินการนะครับถ้าเกิดไม่สามารถทำได้ก็ให้หา ผู้รับประมูลมาทำงานใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ